กรุงเทพดุจเทพสร้าง เมืองศูนย์กลางการปกครอง วัดวังงามเรืองรอง เมืองหลวงของประเทศไทย สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับในรายวิชาภาษาไทยในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ค่ะ กับคุณครูจุ๊บแจงเช่นเดิมนะคะ วันนี้ไม่ได้จะมาพูดถึงกรุงเทพมหานครหรอกค่ะ แต่ว่าเป็นเรื่องราวของบุคคลนะคะ ซึ่งเป็นบุคคลสำคัญที่อยู่คู่การปกครองบ้านเมืองของเรามาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนะคะ เรามาดูกันดีกว่าว่าบุคคลคนนั้นเป็นใครนะคะอ่ะหนังสือพร้อมค่ะ ใช้เล่มนี้นะคะ วันนี้ภาษาพาทีค่ะ เล่มนี้เลยนะ เปิดขึ้นมาเลยค่ะ ในหน้าที่118 119 ก่อนเลยนะคะ เพราะเราจะมาต้องรู้คำศัพท์ในเรื่องนี้ก่อน ซึ่งบอกเลยว่าเกี่ยวข้องกับบุคคลที่นักเรียนเห็นอยู่ด้านบนนี้นี่เองค่ะ อ่ะ เปิดหรือยัง ถ้าเปิดแล้วนะคะ ลองศึกษาคำศัพท์ไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ซึ่งคุณครูได้คัดเลือกคำศัพท์ออกมาแล้วทั้งหมด 12 คำเหมือนเดิมนะคะ ประจำจริงๆแล้วมีมากกว่านี้ แต่เราสามารถศึกษาเรียนรู้ได้ด้วยตัวเองนะคะอ่ะมาดูคำสำคัญที่ครูคัดเลือกมาค่ะ วันนี้ส่วนใหญ่แล้วคำแปลจะเกี่ยวข้องกับพระเจ้าแผ่นดินนะคะ หรือพระมหากษัตริย์นั่นเองค่ะ เนื่องด้วยประเทศไทยของเรานั้นมีการปกครองนะคะ ในระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขได้พูดกันไปแล้วเนาะในบทที่แล้วมาจำได้หรือเปล่านะคะ ประชาธิปไตยใบกลางนั่นเองค่ะอ่ะวันนี้คำศัพท์ที่ควรรู้จึงเกี่ยวข้องกับพระมหากษัตริย์เป็นส่วนใหญ่นะคะ มาดูคำแรกค่ะ ออกเสียงไปพร้อมๆกันค่ะ ขัตติยา คำนี้ต่อเต่าเป็นตัวสะกดนะคะ ระวังเขียนผิดนะคำที่สองจัดสรรคำนี้ผิดบ่อยเช่นกันนะคะ แปลว่าการแบ่งปันนะจัดให้มีเกิดเป็นสัดเป็นส่วนค่ะ คำที่สามค่ะหยาดเสโท แปลว่าหยาดเหงื่อนะคะ ที่เสโทแปลว่าเหงื่อ ดังนั้นหยาดเสโทจึงแปลว่าหยาดเหงื่อ ในเรื่องนี้ใครมีหยาดเหงื่อที่ย้อยหยดลงมา เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะคำที่สี่ค่ะคำว่าชื่นฤดีครูเน้นคำว่าฤดีสีแดงคำนี้แปลว่าหัวใจค่ะฤดีฤทัยคำพวกนี้แปลว่าใจนะคะ ต่อไปคำที่5ค่ะ ตรัสคำนี้เขียนแปลกๆนะ เพราะไม่ใช่คำภาษาไทยโดยตรงนะคะ ตรัสเป็นคำยืมมานะคะ จากบาลีสันสกฤตนั่นเองค่ะ แปลว่าพูดนะคะ ใช้กับพระมหากษัตริย์ และพระบรมวงศานุวงศ์ค่ะ มาคำที่6แล้วนะคะคำว่าถวายพระพรคำนี้เราใช้กับพระมหากษัตริย์นะคะ ก็คือการอำนวยอวยพรนั่นเองค่ะ มาที่คำที่7นะคะคำว่าทะค่ะ ทอทงตัวเดียวเลยนะเราไม่อ่านว่าทอทงนะคะไม่ผิดนะจ๊ะเราอ่านว่าทะทะแปลว่าพระเจ้าแผ่นดินนะคะทะนะเฉยๆเลย คำที่8ค่ะบุพกษัตริย์นะคะคำนี้เขียนค่อนข้างยากลองสังเกตตัวสะกดให้ดีค่ะ มาที่คำที่9แล้วนะคะคำว่าประจักษ์นะคะมีตัวการันการัน1ตัวสอฤาษีนะคะแปลว่ามองเห็นได้อย่างชัดเจนนะเช่นนักเรียนทำงานเป็นที่ประจักษ์ของครูครูก็ให้เกรด4ถูกไหมงานดีก็รับเกรด4ไปนะคะคำที่10ค่ะประชาราษฎร์นะคะราษฎร์นี้คือราษฎรนั่นเองหมายถึงประชาชนคนไทยทั่วไปค่ะ คำที่11ค่ะพระทรงศรีคำนี้แปลว่าพระมหากษัตริย์เช่นกันนะคะ และคำสุดท้ายเลยก็คือคำว่าพระหัตถ์นี่พระหัตถ์มีถอถุงกลันแปลว่ามือนะคะเป็นคำราชาศัพท์ค่ะ อ่ะได้ไปแล้วทั้งหมด12คำแต่จริงๆนะคะในเรื่องมีคำราชาศัพท์ซ่อนอยู่อีกจำนวนมากเดี๋ยวเราไปหากันค่ะ วันนี้ขอเปิดเป็นเพลงเกี่ยวกับในหลวงเนาะแต่ไม่จะบอกว่าเป็นในหลวงรัชกาลที่9แล้วกันวันนี้ขอพูดถึงท่านเป็นการพิเศษนะคะเพราะว่าพระราชกรณียกิจของท่านนั้นมากจนไม่สามารถจะพูดได้หมดในวันเดียวนะคะ มีโครงการที่ทรงคิดนะคะหรือโครงการในพระราชดำริถึง 4,877 โครงการนะคะโอ้โหทั้งชีวิตที่ท่านเป็นพระมหากษัตริย์ที่ท่านครองราชย์มาเนี่ยท่านทรงทำเพื่อปวงชนชาวไทยแค่ไหนเดี๋ยวเรามาดูจากบทกลอนนี้กันเลยค่ะ อ่ะเปิดต่อนะคะตอนนี้หน้า113นะคะ ดังนั้นข้อความที่เน้นใจความสำคัญด้านบนนี้นะคะหลักๆแล้วเราพูดถึงพระมหากษัตริย์นะคะที่ท่านทรงทำสิ่งที่ดีงามเพื่อประชาชนชาวไทยค่ะ และที่สำคัญท่านเนี่ยก็ได้จัดแหล่งน้ำสอนในเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียงด้วยนะคะ อ่ะและสุดท้ายนะคะในส่วนของหลักภาษาในบทนี้นะเราจะเรียนในเรื่องของราชาศัพท์และพจนานุกรมนะซึ่งจะเป็น2เรื่องสุดท้ายก่อนที่จะปิดภาคเรียนค่ะที่ครูจะสอนพวกเรา2เรื่องสุดท้ายนะคะอ่ะโอเคมา ดูเนื้อความกันดีกว่าตอนนี้นะคะมาที่หน้า115แล้วนะ115นี้นะเป็นบทกลอนล้วนๆเลย2หน้านะคะนี่หน้านี้นะ 115 และ 116 ค่ะ คุณครูได้เขียนไว้ให้แล้วว่าตรงนี้เนี่ยเป็นกลอนแบบไหนนะคะ เพราะว่าเราจะสังเกตได้อย่างไรว่ากลอนที่เราเห็นคำประพันธ์ที่เราพบเป็นแบบไหน วิธีการที่ง่ายที่สุดคือการนับอะไรคะ นับอะไรนะคะ นับพยางค์ใช่แล้วค่ะ เราต้องนับพยางค์ พยางค์คือทุกเสียงที่เปล่งออกมาในแต่ละวรรค เราลองมานับกันสัก2วรรคนะคะว่าเป็นกลอนสุภาพจริงหรือเปล่านะคะเริ่มนะคะ ยินพระราชดำรัสพระตรัสไว้ได้9นะคะ เนื่องทรงได้ครองแผ่นดินถิ่นสยาม9เห็นหรือยัง9นะคะ ตั้งแต่7ไปจนถึง9เราเรียกว่ากลอนสุภาพค่ะ แค่นี้เองใช่ไหม อย่างบทกลอนที่แล้วก็เป็นกาบยานี11 เพราะข้างหน้ามี5 ข้างหลังมี6ค่ะโอเค พร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูบทกลอนกันนะคะ คุณครูอยากให้เราลองอ่านไปพร้อมๆกับครูนะคะ ว่าบทกลอนที่เขาให้มานะคะ มันเป็นบทกลอนที่มีความหมายว่าอย่างไร อยากให้เราลองช่วยคิดนะคะ ช่วยแปลตามไปด้วย โดยเฉพาะสีแดงที่ครูเน้นไว้แล้ว ตรงนี้คือถ้อยความที่สำคัญนะคะ รวมไปถึงอาจจะเป็นคำศัพท์ที่นักเรียนควรจะทราบนะด้านบนสุดค่ะ เราจะครองแผ่นดินโดยธรรม นะคะ เพื่อประโยชน์สุขแห่งมหาชนชาวสยาม คำนี้เนี่ย ประโยคนี้ข้อความนี้นะคะ เป็นเขาเรียกว่าปฐมอะไรนะ คุณครูลืมไปแล้วนะคะ คำแรกเลยที่ท่านเอ่ยกับประชาชนชาวไทยว่าท่านจะทำเพื่อประชาชนนะคะ ให้มีความสุข ให้ประเทศของเรา มีแต่สิ่งที่เจริญก้าวหน้าต่อไปนะคะ เป็นคำแรกที่ท่านพูดและท่านก็ ไม่ได้ลืมสัญญานั้นนะคะ ท่านสามารถทำได้ตามที่ท่านได้สัญญาไว้กับประชาชนค่ะมานะคะ เราจะแปลไปทีละวรรคเลยนะ อาจจะรู้สึกว่ามันค่อนข้างจะนานนิดนึงนะคะ หรืออาจจะยากสักเล็กน้อย แต่ พยายามเรียนรู้ไปด้วยกันค่ะ เริ่มนะคะ ในวรรคแรกค่ะ ยินพระราชดำรัสตรัสไว้นะคะ ก็คือ สิ่งที่ท่านตรัสเอาไว้ด้านบนเนี้ย เป็นของพระเจ้าแผ่นดินที่พูดไว้นะคะ เนื่องทรงได้ ครองแผ่นดินสินสยามนะคะ หฤทัยพระวิสุทธิ์ดุจเพชรงาม ดำเนินตามบุพกษัตริย์ขัตติยา หมายความว่าตรงนี้เนี่ย ท่านได้เอ่ยวาจาเอาไว้ด้วยจิตใจที่บริสุทธิ์นะคะ ประดุจกับเพชรเขามีการเปรียบเทียบให้เราเห็นชัดเจนเลยนะคะ ว่าใจท่านนั้นบริสุทธิ์ไม่ได้คิดร้ายต่อใคร แล้วก็ทำเหมือนกับ บรรพบุรุษบุพกษัตริย์ก็คือกษัตริย์องค์ก่อนๆนะคะของท่านนะปู่ของท่านอย่างเงี้ยรัชกาลที่5นะคะท่านก็ทรงทำ พระราชกรณียกิจนานับประการเลยค่ะ มาต่อนะคะณวันนี้70ปีที่ผ่านเป็นพยานประจักษ์ได้ไม่กังขา ทั้งนามธรรมรูปธรรมนำพัฒนา แม้ลำบากพระกายาทรงฝืนทนท่อนนี้นะคะพูดถึง สิ่งที่ท่านทำมาตลอดระยะเวลาที่ท่านครองราชย์70 ปีนะคะเพราะว่าท่านเริ่มครองราชย์เมื่อวันที่ 9 มิถุนายน 2489 จนวันสุดท้ายนะคะก็คือวันที่ท่านได้ทรงสวรรคตนะคะวันที่ 13 ตุลาคมนะก็ใกล้จะถึงแล้วเนาะอีกไม่กี่วันที่จะถึงข้างหน้านี้นะคะ เดือนหน้าอ่ะ13 ตุลาคม 2559 นะคะเป็นวันที่ท่านสวรรคต ท่านก็ได้ทำทุกสิ่งทุกอย่างให้เห็นได้ชัดเจนว่าท่านนำมาใช้ได้จริงท่านทำตามคำสัญญาของท่านจริงๆนะคะ70 ปีที่ผ่านมานะคะแม้ท่านจะทรงเหนื่อยจะทรงลำบากก็ตามแต่ท่านก็ไม่เคยทอดทิ้งประชาชนค่ะ ทุกย่างก้าวรอยพระบาทเสด็จไปนะคะทั่วท้องถิ่นแดนไทยทุกแห่งหน นะทรงรู้จริงเห็นแจ้งแหล่งยุบล ทรงคิดค้นหาทางช่วยด้วยเมตตาท่อนนี้บอกเลยว่าท่านเดินทางไปด้วยพระบาทของท่านเองไม่ว่าถิ่นนั้นจะทุรกันดารจะห่างไกลนะคะสักเพียงไหนก็ตามขึ้นเหนือนักเรียนจำคลิปวิดีโอได้ไหมที่คุณครูเคยให้ดูเรื่องแพทย์อาสานะคะอันนั้นแหละท่านก็ไปดูมาก่อนนะก่อนที่จะมีแพทย์เข้าไปยังชุมชนที่ห่างไกลนะคะท่านไปด้วยตัวของท่านเองทุกที่ทุก ทั่วประเทศเลยจะว่าได้นะแล้วก็รู้เรื่องราวทั้งหมดถึงความลำบากของประชาชนและหาทางที่จะแก้ปัญหาด้วยการจัดเขาเรียกว่าคิดค้นโครงการขึ้นมาในพระราชดำริค่ะ พระทรงคิดโครงการประสานรัฐนะคะเพื่อ ช่วยขจัดทุกภัยทั่วทิศา นะเป็นผลงานเด่นชัดทรงพัฒนา นะเพื่อให้เหล่าชาวประชาสุขสำราญอันนี้ชัดเจนตอบคำถามไปแล้วว่าท่านทำอะไรเพื่อประชาชนบ้างนะคะ นับเป็นพันโครงการงานช่วยราษฎรเสด็จประพาสแดนดินทุกถิ่นฐานพระราชินีพระบรมวงศ์ทรงช่วยงานส่งเสริมด้านนานาสารพันตรงนี้เนี่ยเป็นพันโครงการเลยที่บอกไปนะคะท่านคิดท่านค้นและท่านทำด้วยตัวท่านเองค่ะ แล้วก็มีพระราชินีมีลูกนะคะที่คอยช่วยคอย support คอยสนับสนุนท่านในการทำงานนะตลอดเวลา นะคะที่ท่านครองราชย์นั่นเองค่ะ อ่ะอันนี้แปลมาครึ่งทางแล้วนะเหลืออีกครึ่งทางใหญ่ๆหน่อยนะคะอ่ะตรงนี้นะคะก็กล่าวถึงพระราชกรณียกิจและโครงการของท่านค่ะว่าท่านนั้นสนับสนุนงานฝีมือของท้องถิ่นนะมีทั้งงานศิลปะงานหัตถกรรมทั้งหลายนะคะเพิ่มรายได้ครอบครัวรวมทั้งปลูกป่าด้วยนะมีการ ท่านชอบปลูกต้นไม้นะคะมีหลายๆต้นที่เป็นต้นไม้ของพ่อนะท่านปลูกด้วยพระหัตถ์ของท่านเองนะคะอ่ะ ส่วนนะคะลูกของท่านนะคะหลายๆพระองค์พระโอรสพระธิดาก็ทรงดำเนินตามนะคะท่านนะซึ่งเราจะเห็นได้ชัดเลยนะคะก็คืออย่างเช่นสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้านะคะสมเด็จพระเทพรัตน์นะคะราชสุดาองค์นี้ท่านดำเนินตามรอยพ่อของท่านแบบจะเรียกว่าเปียบเลยก็ว่าได้นะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องการสานต่อด้านการศึกษานะคะด้านของการดูแลประชาชนนะคะหรือ บุคลิกของท่านก็ช่างคล้ายละไม้คล้ายคลึงกับพระบิดาของท่านเสียเหลือเกินนะไม่ว่าจะเป็นการพกกล้องถ้าจะสังเกตนะคะท่านจะพกกล้อง1ตัวนะในการที่จะถ่ายรูปนะคะในงานต่างๆที่ท่านสงสัยหรือต้องการแก้ปัญหา มีสมุดมีปากกาพร้อมจดนะคะมีแผนที่พร้อมกลางนี่แหละนะคะคือสิ่งที่ท่านคล้ายบิดาของท่านมากค่ะ อ่ะต่อนะคะทีนี้เขาก็พูดถึงโครงการในเกี่ยวกับต้นไม้ไปแล้วงานฝีมือไปแล้วใช่ไหมคะมี2แล้วนะมีเรื่องของการเจ็บป่วยด้วยก็มีเรื่องของแพทย์อาสาเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ รวมถึงการสร้างอาชีพสร้างรายได้ให้ประชาชนตรงนี้ครูสรุปจากสีแดงๆนะคะที่ครูเน้นมาให้แล้วนะคะอ่ะ สุดท้ายแล้วในหน้า116ค่ะเขาบอกว่านอกจาก4โครงการที่ว่าไปท่านยังคิดโครงการที่ตอนนี้นะคะหลายๆประเทศหรือว่าเราหลายๆคนก็นำมาใช้ในการวางแผนกับชีวิตนะคะก็คือเศรษฐกิจพอเพียงนั่นเองหลายๆคนได้ยินคำนี้คิดว่าอาจจะเกี่ยวแต่ประหยัดหรือเปล่าเงินไม่ใช้หรือเปล่าไม่ใช่นะเศรษฐกิจพอเพียงคือการใช้ชีวิตอย่างพอเพียงค่ะมีเท่าไหร่ก็รู้จักแบ่งปันจัดสรรในการใช้วางแผนไม่ใช้จ่ายอย่างฟุ่มเฟือยนะคะหรือเกินตัวจนเป็นหนี้เป็นสินนั่นเองนะคะไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องเงินเพียงอย่างเดียวแต่เป็นการวางแผนในการใช้ชีวิตค่ะ และสุดท้ายนะคะก่อนที่เขาจะจบบทกลอนนี้เขาก็บอกว่าท่านเนี่ย ทำงานหนักมากนะคะจนเห็นเลยว่าจะมีภาพหนึ่งที่เหงื่อเนี่ยหยดย้อยพระวรกายของท่านซึ่งนั่นแหละเป็นเครื่องหมายของความเมตตาและความห่วงใยนะคะของพระภูมิก็คือพระเจ้าแผ่นดินที่มีต่อประชาชนชาวไทยค่ะ นะแล้วก็สุดท้ายก็คือว่าเรานั้นโชคดีมากเลยที่ได้เกิดมานะคะในสมัยของท่านนะคะในแผ่นดินของท่านค่ะ ฟังแล้วรู้สึกยังไงบ้างเนี่ยอยากจะถามกลับไปจังเลยเนาะมาตอบใน Open Chat ดีกว่านะคะอ่ะเดี๋ยวมีคำถามแล้วคำถามเด็ดวันนี้บอกเลยว่ารางวัลวันนี้เตรียมมาโชว์ด้วยนะเนี่ยนะคะรางวัลวันนี้แจกแฟ้มไปใส่ใบงานใส่เอกสารที่เราอยากจะใส่นะมีลายให้ไม่รู้แหละครูไม่ให้เลือกแต่ครูจะคิดเอาว่าคนไหนเหมาะกับอะไรนะคะมีหลากหลายลวดลายมากนะคะดังนั้นวันนี้ไปตอบนะอยากให้ทุกคนไปตอบด้วยซ้ำนะคะอยากให้ทุกคนเลยด้วยซ้ำไปนะคะอ่ะมาดูนะคะอันนี้คือภาพที่เราเห็นจากการทรงงานของท่านนะคะไม่ว่าจะเป็นปลูกต้นไม้นะคะบำรุงทนุบำรุงนะคะศาสนา นะคะเสด็จออกไปยังท้องถิ่นทุรกันดารนี่มีชาวเขามีเด็กดอยด้วยเห็นไหมถือผักนะคะถือตะกร้านะหาบอยู่ด้านหลัง มีพระราชินีของพระองค์ทรงติดตามไปด้วยนะคะเป็นคู่พระบารมีเพราะว่าคุณครูจำได้เลยว่ามีอยู่คำหนึ่งที่พระราชินีเอ่ยมานะคะว่าถ้าท่านเป็นป่าฉันจะเป็นน้ำที่จะคอยที่ support ดูแลท่านนะคะไปตลอดนะน่ารักมากนะคะอ่ะ มีโรงเรียนนะคะที่ท่านจัดตั้งขึ้นในที่ห่างไกลนะแล้วท่านก็ไปด้วยตัวของท่านเองเลยนะไม่เห็นแก่ความเหนื่อยยากและลำบากค่ะ เราจะทำได้ครึ่งหนึ่งของท่านไหมเนี่ยลองคิดนะว่าตอนนี้เราตั้งใจเรียนได้ดีพอแล้วหรือยังนะคะ มาดูนะคะ อันนี้ภาพสุดท้ายค่ะที่คุณครูอยากฝากเอาไว้นะคะก็คือภาพที่ท่านนะยืนอยู่แล้วก็ดูแผนที่นะเหงื่อหยดมาที่ปลายนี่พระนาสิกนะคะหรือบริเวณจมูกนะคะของท่านเลยนะแสดงว่าท่านเหนื่อยมากนะคะแล้วก็ภาพของการใช้วอในการสื่อสารในที่ห่างไกลนะคะ เราเห็นแล้วเนาะว่าท่านทำอะไรเพื่อประชาชนชาวไทยมากขนาดนี้แล้วเนี่ย ย้อนกลับมาที่ตัวเองค่ะตอนนี้เราได้ทำอะไรเพื่อแผ่นดินนะเพื่อผืนแผ่นดินเกิดของเราแล้วหรือยังนะแค่ความดีเล็กๆการตั้งใจเรียนตอนนี้แหละนะคะหรือช่วยคุณพ่อคุณแม่หรือทำอะไรนักเรียนมีอะไรอยากจะบอกครูไหมอ่ะเพราะฉะนั้นสิ่งที่อยากฝากไปตอบและชิงรางวัลแฟ้มวันนี้นะคะก็คือว่า นักเรียนคิดว่านักเรียนจะทำอะไรคะเพื่อเป็นการตอบแทนแผ่นดินเกิดของตัวเองนะคะไปตอบให้โดนใจคุณครูอธิบายมาเลยว่าหนูอยากทำอะไรอาจจะไม่ได้คิดแค่ตอนนี้แค่ตั้งใจเรียนก็ได้คิดไปถึงอนาคตนะคะเพราะในหลวงเนี่ยในหลวงรัชกาลที่9แล้วครูเนี่ยที่9ที่ครูเอ่ยวันนี้เนี่ยนะคะท่านไม่ได้มีแค่เรื่องของการความเหนื่อยยากที่เราเห็นอย่างเดียวนะความพอเพียงที่ท่านเป็นแบบอย่างที่ดีนะคะท่านใช้ยาสีฟันจนแบบหมดหลอดเลยนะบีบแล้วบีบอีกนะคะจนแทบไม่เหลือนักเรียนทำได้เหมือนท่านหรือเปล่าหรือรองเท้าคู่นึงเนี่ยท่านก็ซ่อมแล้วซ่อมอีกนะคะซ่อมจนมันใช้ไม่ได้อย่างเงี้ยนะคะ นักเรียนลองดูซิว่าท่านเป็นแบบอย่างในการใช้ชีวิตของเรายังไงบ้างนะแล้วเราเนี่ยจะทำอะไรเพื่อท่านได้บ้างนะคะฝากไปตอบคำตอบโดนใจนะต้องโดนใจอ่านแล้วซาบซึ้งมีรางวัลให้นะคะบอกเลยอ่ะ โอเควันนี้นะคะเดี๋ยวมีงานให้ทำด้วยทั้งหมด3หน้าซึ่งไม่ยากเกี่ยวกับเรื่องที่เราได้เรียนรู้ไปแล้วนะคะ พร้อมหรือยังพร้อมแล้วเปิดหนังสือเลยค่ะ เล่มนี้นะคะทักษะภาษาค่ะหน้า58 59และ61ค่ะ โอเค มาดูคำถามนะคะบางข้อครูช่วยตอบไปพร้อมๆกันแต่บางข้อนักเรียนต้องไปคิดด้วยตัวเองนะเพราะว่านักเรียนต้องรู้แล้วว่าคำตอบนั้นเป็นยังไงนะคะ อ่ะคำถามค่ะเขาบอกว่าให้เราอ่านบทร้อยกรองที่เขาให้มาแล้วก็บอกซิว่าความหมายคืออะไรนะคะโครงการที่นักเรียนรู้จักคืออะไรบ้างนะคะ ซึ่งความหมายคุณครูช่วยคิดแล้วนะคะเพราะว่าเราแปลไปด้วยกันเมื่อกี้นี้แล้วใช่ไหมคะว่าคำแปลก็คือว่าในหลวงเนี่ยท่านทรงคิดโครงการในพระราชดำริต่างๆเลยเพื่อช่วยขจัดทุกข์นะคะของราษฎรและผลงานของท่านนั้นชัดเจนค่ะส่งผลให้ราษฎรนั้นมีความชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีนั่นเองค่ะ ส่วนโครงการที่เรารู้จักนะคะ มีอะไรบ้างอ่ะไหนลองฟังเสียงห้องหนึ่งสิห้องหนึ่งถามใครดีถามยาดาคะยาดาโครงการที่หนูรู้จักในพระราชดำริของรัชกาลที่9คืออะไรคะ ใช่แล้วนะคะเอาห้องสองคะห้องสองถามฟุกฟุกรู้จักไหมงานในพระราชดำริโครงการของท่านคือ ถูกต้องค่ะและห้องสามขอถามกาฟิล ทุกคนรู้หมดเลยอะว่าโครงการของท่านเป็นยังไงถึงแม้เราจะเกิดมาตอนที่เรายังเด็กๆเนาะอาจจะยังไม่รู้จักท่านดีแต่เราก็น่าจะเคยได้ยินนะคะเคยได้ฟังกันมาบ้างใช่ไหมคะเก่งมากๆทุกคนเลยค่ะอ่ะโครงการที่ครูนำเสนอมานะก็มีแก้มลิงฝนหลวงนะคะช่างหัวมันแล้วก็กังหันน้ำชัยพัฒนาแต่จริงๆแล้วมีมากกว่านี้ใครรู้มากกว่านี้ก็เขียนเพิ่มเขียนเติมมาได้เลยไม่เหมือนครูก็ได้นะคะโอเคนะ อ่ะต่อไปค่ะข้อที่2คำถามคือว่าจากบทร้อยกรองเรื่องนี้บอกถึงงานที่ท่านทำสิท่านทำอะไรให้ประชาชนมีอยู่มีกินบ้างข้อนี้คุณครูขอไม่ตอบนะคะเป็นหน้าที่ของเราเพราะครูได้บอกไปแล้วว่าท่านทำอะไรไปบ้างตอบเองนะคะข้อที่2ค่ะ ข้อที่3ค่ะข้อนี้สำคัญเพราะว่าข้อนี้จะเกี่ยวโยงกับ Open Chat สักครู่นี้เมื่อสักครู่นี้ที่ครูแจ้งไปนะคะเขาถามว่าในฐานะที่เราเป็นคนไทยเราจะทำยังไงเพื่อเป็นการตอบแทนพระคุณของพระองค์ที่ทรงทำให้ประเทศเจริญรุ่งเรืองและมีประชาชนก็มีความสุขค่ะไปตอบในนี้นะคะแล้วก็ใน Open Chat ด้วยเอาให้เหมือนกันเลยก็ได้เพราะว่า เป็นคำถามที่มีความคล้ายคลึงกันนะคะ ตอบสองที่นะ เขียนตอบกับเติมคำตอบพิมพ์เข้าไปนะจ๊ะ โอเค ข้อที่ 4 แล้วค่ะ คำถามคือว่าให้นักเรียนคัดบทร้อยกรองที่ชอบ เลือกมา 1 บท 1 บทมี 4 วรรคนะคะ นับไปเลย 1 2 3 4 เลือกมานะคะ 4 วรรคที่ชอบ อธิบายความหมายและความรู้สึกด้วยนะคะ ซึ่งครูชอบบทอยู่บทหนึ่งในท่อนนั้นนะคะ ที่เขาบอกว่าภาพพระองค์ทรงงานอันแสนหนัก เพื่อราษฎรที่ทรงรักไม่แหนงนาย หยาดเสโท ย้อยพระหยดพระวรกาย เป็นเครื่องหมายเมตตาพระภูมิ ข้อนี้แสดงให้เห็นเลยว่าท่านเหนื่อยและลำบากมากแค่ไหนนะคะ ดังนั้นเวลาที่คุณครูเหนื่อยอันนี้เล่าให้ฟังเนาะไม่เกี่ยวกับบทเรียน เวลาที่รู้สึกเหนื่อย เวลาที่รู้สึกท้อเนี่ย นอกจากจะคิดถึงคุณพ่อคุณแม่ตัวเองแล้วเนี่ย ต้องคิดถึงท่านเนาะ เพราะท่านเป็นเหมือนแบบอย่างที่โอ้ยิ่งใหญ่อะท่านเป็นถึงพระมหากษัตริย์ เป็นคนที่สูงที่สุดแล้ว แต่ท่านกลับทำตัวเหมือนกับว่าท่านติดดินนะคะ แล้วท่านก็เป็นแบบอย่างที่ดี ดังนั้นทุกครั้งที่เหนื่อยทุกครั้งที่ท้อ มองภาพท่านเรารู้สึกว่าเราต้องสู้นะอาจจะร้องไห้อีกแล้วนะ ไม่เอาไม่พูดนะคะ เราต้องสู้เราต้องทำต่อไปให้ได้นะคะอ่ะจากบทนี้ก็เลยบอกว่าชอบนะคะ เพราะว่าสัมผัสได้ถึงความเหน็ดเหนื่อยของพระองค์นะคะ ที่ทรงงานอย่างหนัก แล้วก็ทำให้ประชาชนชาวไทยได้อยู่อย่างสุขแล้วก็สบายค่ะ ครูจะไม่พูดเยอะนะ พูดไปเดี๋ยวจะร้องไห้ไปนะคะ คิดถึงท่าน วันนี้เป็นโชคดีของพวกเราค่ะ วันนี้ไม่มีสอบอีกแล้วเหมือนบทที่แล้วนะคะ ไม่สอบเก็บคะแนนท้ายบท แต่จะให้เวลาเราไปใช้ในการทบทวน ไปตอบคำถามคุณครูใน Open Chat นะ ตอบให้โดนใจที่สุด ครูเชื่อว่าทุกคนมีความคิดที่ดี มีจิตสำนึกที่รักประเทศนะคะ ครูเชื่อว่าเราทุกคนอ่ะ เป็นคนดีครูเชื่อนะ ตอนนี้ประเทศเราอาจจะมีอะไรที่ยากลำบากผ่านเข้ามา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเมืองนะคะ หรือเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บต่างๆ แต่เราทุกคนจะต้องผ่านมันไปให้ได้นะคะ เพราะฉะนั้น ไปตอบคำถามซิว่าเราจะทำยังไงนะคะ เพื่อประเทศชาติ เพื่อแผ่นดิน และก็เพื่อพระองค์ท่านที่ทรงสถิตอยู่ณสวงสวรรค์ณตอนนี้นะคะ เราพูดถึงสิ่งที่ดีๆแล้วกันจดจำแต่สิ่งที่ดีๆอะไรไม่ดีเราก็ไม่ต้องไปสนใจเนาะและสุดท้ายนอกจากจะทบทวนบทเรียนแล้วนะคะ ฝากไปท่องอาขยานด้วยวันนี้ท่องด้วยนะจ๊ะครูบอกแล้วท่องทุกวัน เพราะเดี๋ยวจะสอบอัดวิดีโอแบบไม่ดูนะคะในบทไปฝึกนะคะจำไม่ได้ไปเปิด EP ที่แล้วนะ แล้วก็ท่องนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้นะคะ เรื่องราวก็มีแค่นิดเดียวฝากไปทำฝากไปดู ไม่รู้ก็ทบทวน โอเคนะ วันนี้ต้องลาไปก่อนพบกันใน EP หน้านะคะ สวัสดีค่ะ
โชคดีทุกบ้าน